สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกับรองศาสตราจารย์ดรคณิสร์ แสงโชตินะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นครับ ในรายการเลยนะครับ
Innovative Wisdom ครับ
ครับผมซึ่งเราสองคนนะครับจะนำความรู้ด้านการเงินนะครับ มาอธิบายทุกท่านได้เข้าใจ
ครับ
โดยในวันนี้ครับ เนื่องจากเป็นปีใหม่นะครับ
ใช่แล้ว
เราอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หรือว่าพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเราสองคนนะครับก็เลยอยากจะเปิดรายการนี้นะครับ ด้วยการนำเสนอนะครับแนวโน้มนะครับทางเศรษฐกิจนะครับที่เกิดขึ้น เอาอย่าบอกว่าที่เกิดขึ้นดีกว่า ต้องบอกว่าที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับตลอดปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้
ที่นักการเงินควรจับตาดู
อืม
อ่า
ครับผม ครับ เพราะฉะนั้นเอ่อเทรนด์ที่เราจะพูดถึงเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องของ economic trends นะครับนะหรือว่าแนวโน้มทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เวลาเราพูดถึง economic มันก็อาจจะมีบางประเด็นที่มาเกี่ยวโยงกับเรื่องของสภาวะสังคม เรื่องของการใช้ชีวิตอยู่บ้างนะครับ
ใช่แล้วครับ
ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็มาจากเป็นบทความนะครับในหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับ คุณ รูเจียชามาเนี่ยเขาเป็น global strategist นะครับของ Morgan Stanley Investment Management ก็มีการเขียนบทความลง Financial Times เรื่อยๆตลอดทั้งปี อันนี้ก็เป็นบทความที่เหมือนกับเปิดศักราชปีใหม่นี้เนาะเขาก็พูดว่า สิบ เทรนด์ที่เราน่าจับตามองมากๆเลยนะครับ ในเรื่องเศรษฐกิจและสังคมที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการลงทุนมีอะไรบ้าง
ครับผม
ก็วันนี้เรามาคุยเรื่อง สิบ เทรนด์นี้กัน แล้วก็มามามุมมองฝั่งเราเนอะว่าจากเทรนด์นี้เราคิดว่ามีอะไรที่เป็น
อืม
indication น่าสนใจบ้าง
อืม
โอเค งั้นเรามาไปกันเลยครับ หนึ่งใน สิบ เทรนด์นะครับ เริ่มแรก เทรนด์แรกก่อนเลยครับ Baby bust ครับอาจารย์ เขาบอกว่าตอนนี้นะ
ครับผม
ห้าสิบเอ็ด ประเทศในโลกนะครับ ประชากรที่เป็นวัยทำงานเนี่ยกำลังลดลงเรื่อยๆทุกปีแล้ว
อืมนะครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ทำเกี่ยวกับเรื่องพวก pension เรื่อง investment สำหรับ retirement มา
ครับผม
เทรนด์นี้มีความน่ากลัวยังไงบ้างครับ
อ่า ก็ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกให้เราทุกคนได้ทราบกันก่อนนะครับ ว่าเรื่องของเอ่อโครงสร้างประชากรเนี่ยนะครับ เรามีลักษณะที่มีประชากรเยอะมากนะครับ ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่า Baby Boom ใช่ไหมครับนะ
ครับ
และทีนี้เนี่ย ที่ Baby Boom เนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีอายุเกิน หกสิบห้า ปีกันเหมือนเกือบหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่ากลุ่ม Baby Boom เนี่ยกำลังจะล้มหายตายจากไปนะแล้วก็กลุ่มของ
ครับ
Baby Boom เนี่ยก็มีลูกน้อยลงเมื่อเทียบกับรุ่นของเขาเนาะนะครับจากเดิมเนี่ยที่เราเคยมีลูกกันอยู่แค่อยู่ประมาณ
อืม
แปดถึงสิบ คน ตอนนี้เนี่ยเรามีลูกกันอยู่ระดับ สองถึงสาม คน และในปัจจุบันนะครับ fertility rate นะครับหรือแม้แต่ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับก็ลดลงจน อยากจะบอกว่ามันอาจจะต่ำกว่าหนึ่งคนแล้วนะครับ
จริงๆเลขสำคัญคือเลขสองใช่ไหม ก็คือมีคุณพ่อคุณแม่
ใช่
แล้วควรจะมีลูกสองคนจะทดแทนประชากร
ครับ อืม
แต่นี่บอกต่ำกว่าหนึ่งอีก
ครับ อืมใช่อันนี้คือเป็นประเด็นที่นะคำว่าต่ำกว่าหนึ่งนั่นหมายความว่า
เฉลี่ยนะ
มีคนที่
อ่า
แต่งงานกันแล้วก็ไม่มีลูกเนี่ยเยอะมากหรือบางครั้งก็แบบอ่าไม่ได้มีลูกเลยก็คืออยู่กันโสดเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็น
ครับ ครับ
Baby bust นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่จะเราอะน่ากลัวนะครับถ้าเกิดในมิติของการลงทุนเนี่ยก็คือจะหมายความว่านะครับ เรื่องของการบริโภคเนี่ยมันจะน้อยลง โอเคไหมเพราะสิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นประเด็นที่หนีไม่พ้นเลยนะครับคือเราต้องมีการบริโภคซึ่งมาจากจำนวนประชากรเมื่อเราบอกว่ามันมีจำนวนประชากรลดน้อยลงการบริโภคก็ต่ำ
อืม อ่า ก็คนซื้อของน้อยลง
ใช่นะครับรายได้กำไรของบริษัทต่างๆก็น้อยลง
อ่า โอเค ครับ
นะฮะ capacity ที่เรามีกำลังการผลิตอยู่ทุกวันนี้ก็จะผลิต ได้สมมติเราผลิตได้เท่าเดิมแต่เราขายได้น้อยลงมันก็จะเกิดสภาวะ over supply มากขึ้น
อืม
นะครับอืม
ครับอ่า โอเค นี่คือเรื่องประชากรละ เทรนด์ที่สองครับ
อืม
เรื่อง China ครับ
ใช่
เขาใช้คำว่า Peak China เพราะเขาบอกว่า
อืม
จีนน่ะเติบโตเร็วจริงนะ แต่ว่าความเร็วที่เราเคยเห็นเนี่ย
ครับ
น่าจะถึงจุดที่เร็วที่สุดได้ผ่านเรียบร้อยไปแล้ว บอกก่อนโควิดเนี่ย
อืม
ถ้าเราดูว่าการเติบโตของ จี ดี พี โลกเนี่ยนะครับ จีนมีบทบาทแค่ไหน เขาบอกหนึ่งในสามของ growth ของโลกมาจากจีน
ครับ
ตอนนี้ปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าเหลือแค่หนึ่งในสี่
อืม
จากหนึ่งในสี่ของโลกของการเติบโตของโลกจริงๆเป็นเรื่องใหญ่นะแต่มันใหญ่น้อยลงอ่ะ
ครับ ใช่อันนี้ก็อาจจะต้องบอกว่ามันมาจากหลายปัจจัยเนอะปัจจัยหนึ่งก็อาจจะต้องบอกแบบเป็นปัจจัยในเชิงตัวเลขคณิตศาสตร์อ่ะเพราะว่าในอดีตมาจากฐานต่ำ
อืม ครับ ครับ
โกรทก็เลยสูงเพราะฉะนั้นโกรทของโลกก็เลยมาจากจีนสูงแต่ในปัจจุบันพอฐานมันสูงขึ้น สัดส่วนของโกรทมันก็เลยลดลงเนอะเพราะการที่จะ maintain growth ในสัดส่วนเดิมเนี่ยก็ยากขึ้น
ครับ แต่ในบทความที่เขาบอกมาเรื่องความน่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราดูเศรษฐกิจประเทศกำลังพัฒนาเนาะ
นะครับแต่ว่า อืม ครับ
อ่า correlation ระหว่าง growth ของจีนกับ growth ของประเทศเศรษฐกิจกำลังพัฒนาเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างค่อนข้างชัด แต่ช่วงหลังพอจีนเริ่มช้าลงนะครับ
อืม
มันก็ทำให้เราดึงเศรษฐกิจกำลังพัฒนาเนี่ยโตช้าไปด้วย เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคู่ค้าของประเทศหลายประเทศก็คือจีน
ใช่
นี่ก็เป็นนะเป็นความน่ากลัวอย่างหนึ่งที่ต้องจับตามองในโลกการลงทุนว่าอะไรเคยพึ่งพาจีนก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้โตได้เพราะว่าเขาเริ่มจากฐานต่ำที่อาจารย์บอก แล้วก็เข้ามาบุกเบิก
อืม
แต่ตอนนี้ถึงเริ่มจุดอิ่มตัวละ
อืม
ไม่ใช่เขาไม่ซื้อเนาะเพียงแต่ว่าแต่เขาคงไม่ซื้ออะไรเพิ่มไปกว่านี้เท่าไหร่ละ
ครับ
ต้องมองหาหนทางใหม่ว่า
ใช่
อ่า มันก็มีคนพูดถึงแบบทวีปอื่น เช่นแอฟริกาเป็นต้นนะว่าเป็น
ใช่นะครับ
จุดถัดไปที่จะมี growth มาอีกนะครับ
อืม ครับ
อ่าโอเค เรามี สิบ เทรนด์เราพยายามใช้เวลาสักประมาณสองนาทีต่อเทรนด์กันแล้วกันนะ จะได้คุยกันให้เห็นบ้างรายละเอียดบางรายอย่างนะครับ
ได้นะครับ
เรื่องหนี้ครับ ถัดมาคือเรื่องหนี้ ซึ่งจริงมีทั้งหนี้ของเรื่องครัวเรือน แล้วก็หนี้ถึงเรื่องของภาครัฐเลยนะ
อืม อ่า หนี้สาธารณะ
อ่า
อ่า
ใช่แล้วนะครับ debt trap นะครับ ก็มีความกลัวนะว่าหลายๆประเทศเนี่ยกู้เยอะเนี่ย สรุปแล้วเนี่ย เฮ้ย เราจะถึงจุดที่หนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดหรือเปล่า มันก็มีงานวิจัยของพวกนักเศรษฐศาสตร์อเมริกันนะครับ
อืม
อ่า Rogoff อย่างนี้เป็นต้นนะ ที่บอกว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่าง อ่า หนี้สาธารณะกับตัว growth ของประเทศเนาะ กู้ กู้น้อยก็กู้เพิ่มก็ทำให้โตได้
อืม
แต่พอถึงจุดหนึ่งที่มันมากกว่านี้ กู้มากไปเนี่ย ประเทศอาจจะไม่โตแล้ว เพราะต้องเอาตังค์มาใช้หนี้
ใช่
อ่านี่เป็นจุด
จริงๆต้องต้องอยากประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าประเด็นของหนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยเคยพูดคุยกันน่าจะ สองถึงสาม ตอนด้วยกันนะครับในอดีตอยากจะให้ทางท่านผู้ฟังนะครับลองไป
ครับ
search หา เอ้ย search ดูนะครับใน YouTube กันดูนะครับเราเคยพูดถึงเรื่องของ
อ่า
fiscal debt เนอะระดับหนี้ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็
ได้
พูดถึงเรื่องของ debt cycle กับการเติบโตของเศรษฐกิจเนอะ
ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราอยู่ใน stage ที่ debt เนี่ยมันสูงนะครับนั่นหมายความว่ามันน่าจะเป็น stage ของปลายของการเติบโตแล้วนะครับเนาะคุณจะเติบโตไม่ได้แล้ว <laughs> ด้วย debt อะถ้าเกิดจะเติบโตกว่านี้มันต้องเติบโตด้วยศักยภาพในการทำงานในการสร้างรายได้แล้วมาลดหนี้กันรอบนี้ก่อนแล้วค่อยมาเติบโตกันอีก
ใช่
cycle หนึ่ง
เราเคยคุยไว้ก่อนโควิดเนาะว่าน่าจะชะลอละ
นะครับ
ปรากฏว่าเกิดโควิดขึ้นอะไรอะไรมันก็เลยเหมือนกับหลุดวงโคจรมานิดนึงนะครับ แต่สุดท้ายนะการมีหนี้ก็มี
ใช่ซึ่งอันนี้
consequence
อืมน่ากลัวมากนะครับโดยเฉพาะกับในประเทศไทยเนอะเพราะว่า
ครับ
โควิดทำให้หนี้สาธารณะของเราเนี่ยเติบโตจากระดับ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ตนตอนนี้มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่เขาเพิ่งออกขอ
ครับ ขอเพิ่มเพิ่มเพดานเนาะ
ขอกู้ยืมอ่า นะครับ
ครับ
ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วน่ากลัวนะครับแล้วก็หนี้ครัวเรือนของเรานะครับก็น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วนะครับถ้าหนี้ครัวเรือน
ครับ
อืม
ก็เป็นวาระที่ อ่า หลายๆ หลายๆภาคส่วนก็ให้ความสำคัญสำหรับปีนี้นะครับ
ครับ อืม
โอเค ถัดมาครับ Not nineteen seventies เวลาพูดถึง nineteen seventies ในตำราเศรษฐศาสตร์เรามักพูดถึงเรื่องภาวะเงินเฟ้อรุนแรง แล้วก็เศรษฐกิจหดตัวด้วย
ครับผม
stagflation
อือฮึ
อาจารย์ครับเราจะเห็นเงินเฟ้อรุนแรงแบบเป็น double digit หลัก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือน nineteen seventies ไหม
อืม โอ้ยอันนี้ผมพูดยากนะครับผมก็เอ่อ ไม่มั่นใจเพราะว่าส่วนหนึ่งเนาะก็ยังคงมีความเชื่ออยู่ว่าเอ่อ inflation ที่สูงขึ้นในปัจจุบันมันเป็น inflation ที่มาจากเรื่องของ supply shift เรื่องของการ ปรับเปลี่ยนนะครับการบริโภคสิ่งที่เป็น resource หรือว่าเป็นทรัพยากรของโลกของเราเปลี่ยนไปทำให้การผลิตต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะยกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะครับหลายคนเนี่ยจะตั้งคำถามว่าทำไมราคาถ่านหินพุ่งทำไมราคาน้ำมันพุ่งไหนเราบอกว่าเราจะไปอยู่ในยุคของรถไฟฟ้ากันแล้วอะไรเงี้ยเนาะนะครับนะประเด็นสำคัญที่มันเกิดขึ้นก็คือเมื่อเราทุกคนรู้นะว่ามันจะไปอยู่ในยุคไฟฟ้าการใช้ถ่านหินการใช้น้ำมันจะลดน้อยลงก็ทำให้ผู้ผลิตเขาก็ผลิตน้อยลงเขาก็ลงทุนน้อยลงสุดท้ายแล้วมันก็พูดง่ายๆนะครับราคาของน้ำมันกับถ่านหินก็เลยพุ่งสูงขึ้นเพราะว่าผู้บริโภคยังไม่ได้เปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้า
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เนาะ
ซึ่งประเด็นต่อเนื่องถัดมาคือสิ่งที่บทความเขาใช้คำว่า greenflation เลยครับเนี่ยอาจารย์รุ่งเกียรติบอกว่า
ครับ
เอ๊ะ เราจะไป green กันแล้วเนี่ย บี อี เอส จี นะครับ แล้วก็ทิ้งพวก เอ่อ fossil fuel ไปเนี่ย แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมราคาน้ำมันแพงจัง ทำไมราคาแก๊สแพงจัง ราคาถ่านหินแพงจัง
อืม ครับ
อย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกครับ หนึ่งเลยนะ
อืม
หนึ่งก็คือว่าเราไม่ค่อยอยากใช้กันละ คนเดิมเขาเลยบอกว่า แล้วผมจะลงทุนเพิ่มทำไม ผมก็ไปลงทุนใน clean energy ดีกว่า โรงงานก็ปิดตัวลงกันนะ
ครับ
แต่ว่า
อืม
พอดีเกิดความต้องการพลังงานเฉียบพลันขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาก็แล้วอ้าว
อืม ครับ
โรงงานปิดหมด แต่โรงไฟฟ้าใหม่ก็ยังไม่มี
อืม
เอาไงล่ะ ก็ต้องไปซื้อน้ำมันซื้ออะไรมาเผา กลายเป็นราคา
ใช่
commodity
อืม
ขึ้นสูงมากในช่วงปีที่ผ่านมา หนึ่งในสิ่งที่ inflation เราขึ้นปีที่แล้วเนี่ยก็มาจากเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ อืม
ก็เป็นประเด็นที่ต่อเนื่องกันมา
ใช่แต่ว่าทีนี้เออมีอีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับว่าไอ้ inflation ที่จะบอกว่ามันจะเกิดเหมือนปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หรือเปล่าเนี่ยส่วนหนึ่งก็ เราก็น่ากังวลตรงที่ว่าโอเคด้านของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ green นะก็ด้านหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งก็คือทางธนาคารกลาง
ครับ
เขาก็มีการเขาเรียกว่าทำ quantitative easing มาเยอะมากในช่วงที่เกิดโควิดนะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้เกิดเงินเฟ้อเพราะ quantitative easing ก็คือการที่ธนาคารกลางมีการปริ้นเงินการว่าปริ้นเงินในที่นี้ก็คือซื้อคืน สินทรัพย์ตราสารหนี้จาก ผู้ถือนักลงทุนต่างๆนะครับทำให้นักลงทุนสามารถได้เงินเข้าไปในกระเป๋าเขาง่ายขึ้นนะครับก็เลย
ครับ
ก็อันนี้ถ้าเกิดเป็นคำศัพท์ที่ทางนายธนาคารเขาข้อพูดกันก็คือตอนนี้ governor ของธนาคารกลางแต่ละแห่งก็ต้องพยายามแตะเบรกก็ไม่รู้ว่าแตะเบรกจนสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เกิดวิกฤตหรือเปล่า
ครับ แตะจนหัวทิ่มหรือว่าแตะช้าเกินไป
นะ เออ
อันนี้ก็เป็น balance นะที่คนที่คนที่เหยียบคันเร่งกับเหยียบเบรกได้นี่ต้องมีความหวาดกลัวตลอดเวลาต้องรับผิดชอบ
นะครับ อืม ครับ
ความเร็วของรถที่เป็นประเทศนี้อยู่
ใช่ นะฮะ
ครับอ่ะ Greenflation ตะกี้เราพูดถึงไปละงั้นข้ามถัดมาเลยครับ
อืม ครับ
Productivity paradox ครับ บทความเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเราก็พูดกันมาตลอดมาก่อนโควิดว่า Digital Transformation เนี่ยจะทำให้เราเกิดมี productivity มากขึ้นนะครับทำอะไรได้มากขึ้นนะ
อืม
แต่ปรากฏว่ามันพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามี productivity มากขึ้นได้ก็จริงในบางส่วนนะ แต่เราเคยฝันว่าเฮ้ยเราจะ work from anywhere ได้ในอดีต พอเราได้มาทำจริงๆ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าหลายคนบอกขอกลับเข้าออฟฟิศเถอะ เพราะว่าการใช้
อืม
productivity แบบ digital transformation ที่เราพูดถึงกันนี้ มันไม่ได้ work ทุกอย่างอะ
อืม นะครับ
อันนี้ก็เป็นคงอาจจะไม่มี implication อะไรนะแต่ว่าเป็นเล่าให้ฟัง
ต้อง อืมแต่ว่าอันนี้อันนี้ก็ต้องต้องยอมรับเนอะว่าจริงๆ
อืม
productivity paradox เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นมาในช่วง น่าจะประมาณช่วงแรกของการเกิดเทคโนโลยีนะครับก็มีนักวิชาการเนี่ยนะครับเขาทำวิจัยแล้วเขานำเสนอขึ้นมาเลยว่าพอเกิดเทคโนโลยีปรากฏว่า productivity มันลดลงแทนที่เทคโนโลยีจะทำให้
อืม
productivity มันสูงขึ้นนะครับแต่ตอนหลังก็มีนักวิชาการมาบอกเหมือนกันว่าเฮ้ยคุณวัด productivity ผิดหรือเปล่าเพราะว่าเทคโนโลยีอาจจะทำให้เกิด
อ่า
value ในมิติอื่นที่คุณไม่ได้นำไปวัด นะทีนี้พอมาสู่ในมิติของการ work from home เนี่ย ตรงนี้ผมก็ว่ามันมันยังบอกได้ไม่แน่ชัดเนอะเพราะว่าเราสองคนก็เคยนำงานวิจัยมาพูดคุยกันใช่ไหมนะครับที่รู้สึกเป็นงานวิจัยในประเทศจีนนะครับที่
ของจีนใช่ บริษัท ซีทริป
นะครับ
อ่า
ก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็มีงานวิจัยหลายส่วนนะที่ support เรื่องของ work from home เรื่องของ productivity ที่สูงขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ ผมเชื่อว่าบริษัทหลายบริษัทก็คง อยากจะรู้ว่า <laughs> ว่าจริงๆแล้วฉันควรจะทำยังไงกันแน่
ทำไงกันแน่อ่า
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม ครับผม
ครับอ่า เทรนด์ที่เจ็ดครับ Data localization อันนี้ชัดเจนเลยนะ
ครับ
หลายๆบริษัทนะครับ ที่เป็นบริษัทจีนได้รับคำสั่งมาอย่างชัดเจนว่า
อืม
กรุณาออกจากตลาดหลักทรัพย์อเมริกาด้วย เพราะเราไม่ต้องการให้บริษัทที่ถือข้อมูลของของ อ่ะ คนจีนมากมายเนี่ย ข้อมูลนี้อาจจะถูกหน่วยงานของรัฐอเมริกาดึงออกไปได้
ครับ
โลกนี้ครับ globalize data เข้าถึงทุกที่ได้ แต่ปรากฏเราเริ่มเห็นทุกคนบอกว่าเราห่วงข้อมูล
อืม
อันนี้ อันนี้
นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามัน
เป็น paradox อย่างหนึ่งไหม
มันก็ เอออ๋อมันมันก็เป็นก็เป็นประเด็นที่ ที่มันค่อยๆเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโดนัลด์ทรัมป์เนาะนะครับเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็ถ้าใครจำกันได้ก็เกิดการโจมตี
ครับ
เอ่อ ห้าจี ของหัวเว่ยนะฮะผู้บริหารเยอะแยะมากมายนะครับส่วนหนึ่งก็เอาเรื่องของ
นั่นสิ
leakage ของ Data เนี่ยมาเป็นข้อกังวลนะครับ นะแต่ว่าเอ่อเรื่องนี้จริงๆแล้วทางฝั่งของตะวันตกเขาก็กังวลครับเพราะว่าทางฝั่งของจีนเขาก็มีกฎหมาย เนาะมีกฎหมายในเรื่องที่ทำให้ภาครัฐสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบหรือเข้ามาดึงข้อมูลจากผู้ประกอบธุรกิจได้นะฮะ
เป็นข้อมูลได้ ครับ
นะตรงนี้มันก็เลยอาจจะเกิดเขาเรียกว่า unfair เนาะ unfair advantage เกิดขึ้นได้ก็เลยทำให้ต่างแต่ละประเทศต่างกังวลเรื่องของ Data ของตัวเองก็เลยเกิดการพยายามดึง Data กลับหรือพยายามสนับสนุนให้ผู้ประกอบการหรือประชาชนใช้บริการของผู้ประกอบการที่อยู่ภายใต้ประเทศตัวเองเนาะ
ครับ
นะ
ก็เหมือนกลายเป็นกลับมายุคสมัยนะ
อืม
หลัง น่าจะเป็นหลังสงครามโลกครั้งที่สองไหมที่แบบแต่ละคนบอกว่าเรามาปิดประเทศกันเถอะเรามาค้าขายกันหมดแล้วปรากฏว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนนู้นได้เปรียบคนนั้นเสียเปรียบเรามาปิดกั้นการค้าเกิดขึ้น
อืม ครับ
อันนี้เหมือนการปิดกั้นการค้าข้อมูลเกิดขึ้นก็เป็น key trend ของยุคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนาะ
อื ม
นะครับ
อืม ครับ
แปดกับเก้าผมขอพูดสองอย่างรวบรวมกันแล้วกันนะแปดเขาบอกว่า bubblets deflate นะ bubbles bubblets ก็คือ
อืม
bubble ขนาดเล็กๆซึ่งย่อมๆเราเห็น bubble ขนาดย่อมๆในหลาย asset class เช่นคริปโตนะครับบางคริปโตบางหมวดเนาะก็มีการพุ่งอย่างสูงนะครับแล้วก็แล้วก็ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ทำพวก clean energy renewable energy นะครับบริษัท tech ที่ไม่มีกำไรเลยหรือแม้กระทั่ง สแปค ที่เราเคยพูดกันว่าเป็นบริษัทที่เป็นกองเงินเข้ามายังไม่ได้เข้าซื้อกิจการแต่ราคากลับขึ้นลงได้ตามอารมณ์ของคนครับ
อืม
investment ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ขึ้นแล้วก็ลงหลายๆอย่างปรับตัวลงไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ซึ่งควบคู่กับเทรนด์ที่เก้าเขาบอกว่ามี retail มี retail cooling แล้วว่าหนึ่งใน mega trend ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้ามาสู่ตลาดได้อย่างง่ายมาก นะมีแอปหลายแอปที่ทำให้เราสามารถซื้อขายหุ้นได้จากทั่วโลกเลย
อืม
แล้วก็ว่างนะอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรก็อ่ะเทรดหุ้นกันละกันนะครับเขาบอก
อืม
retail investor เนี่ยมักจะเป็นคนที่แบบ เวลามีปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็คือคนสุดท้ายที่มาตอนปาร์ตี้ก่อนจะเลิก
อือฮึ
ไอ้ bubblet ที่เริ่มหายไปก่อนหน้านี้นะครับในบาง asset class กับการที่ retail ตอนนี้เริ่มแบบ ไม่ค่อยคึกคักเท่าเดิมแล้ว
อืม
มีความเกี่ยวข้องกันไหม
อืมก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันได้นะครับนะเพราะว่าต้องยอมรับเหมือนกันว่าสิ่งหนึ่งที่พอเราไปดูการซื้อขายเอาง่ายๆยกตัวอย่างก่อนการซื้อขายของคริปโตเคอเรนซีมาร์เก็ตเนี่ยนะครับที่นักลงทุน ส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนรายย่อยใช้เงินน้อยเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่ามีพฤติกรรมการลงทุนที่ค่อนข้างเป็นไปตามอารมณ์หรือว่า เทรนด์ ราคา มากกว่าที่จะ ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะความคิดแบบมีเหตุมีผล
ครับ
นะครับซึ่งทางอาจารย์คณิตแล้วก็ทางผมก็เคยทำงานวิจัยตรงนี้ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะสัมพันธ์กันอยู่บ้างนะครับที่การเข้ามาของ retail เนี่ยก็เป็นช่องทางในการทำเงินของนักลงทุน รายใหญ่หรือว่าสถาบันบางส่วนเหมือนกันนะที่สร้างธีมสร้างราคาขึ้นมานะครับ
ครับ แกบอกว่าตอนนี้ก็ รายย่อยเองก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยอินเท่าเดิมแล้วก็อาจจะทำให้ความคึกคักในช่วงปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้อาจจะไม่ได้คึกคักเท่าเดิม
อืมแต่ว่าก็
นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเออ
ดีใจอย่างหนึ่งเนาะที่เขาใช้คำว่า deflate เนาะ bubble deflate ก็แสดงว่ามันค่อยๆผ่อนลมลงอะเนาะ
ครับ <laughs> ครับอ่าไม่ได้ใช้คำว่า burst ใช่ไหมโอเค
นะมันไม่ใช่ burst มันไม่ใช่แตกนะครับอืม
ครับนี่อันสุดท้ายอันสุดท้ายปีที่แล้วเนี่ยตอนปลายปีคำแห่งปีคำว่า Metaverse นะบูมมากอะไรที่เกี่ยว
อืม
Metaverse บูมหมดเลยแล้วบอกว่า
ครับผม
แต่ยังไงคุณก็ต้องนอนที่บ้านเนาะ
อืม
ถึงแบบคุณซื้อที่ดิน Metaverse ได้ซื้อบ้าน Metaverse ได้แต่คุณก็ต้องนอนในบ้านในโลกปัจจุบันอย่างเงี้ยถ้าลองกลับมาดูรอบข้างนะครับหลายประเทศอเมริกายุโรปอย่างเงี้ย
อืม
ห้างร้านเริ่มเปิดตัวแล้วไม่มีคนทำงาน ในขณะที่พวกราคาอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้นะครับก็ปรับตัวขึ้นเอาขึ้นเอาเลย
อืม
เราบอกสุดท้ายนะเราบอกว่าเรื่อง Metaverse กำลังมาก็จริงแต่ว่าอย่าลืมนะทุกคนยังอยู่ในโลก physical อยู่ยังไงต้องกินอยู่นะครับปัจจัยสี่โลก physical ยังต้องมีอยู่
อืม
ดังนั้นเราไปลงทุน Metaverse ไปก็อย่าลืมว่านะครับปัจจัยสี่ที่สำคัญต่อชีวิตเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับก็ก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยคุ้นเคยกันว่าดีมันจะหายดีไปเพราะ
อืม
Metaverse โผล่ขึ้นมา
อืมอืมแต่ว่าประเด็นนี้ก็ต้องเฝ้าจับตาดูนะครับ
ครับ
เนาะเพราะว่าที่บอกว่า physical housing ยังมีความสำคัญเนี่ย ก็จริงอยู่มันสำคัญแต่ว่าความสำคัญอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเนาะจากเดิมที่เรา อาจจะเคยต้องการบ้านขนาดใหญ่ หรือบ้านที่มี decoration มากมาย ลักษณะบ้านแบบหนึ่งอาจจะหายไปก็ได้นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดความต้องการ Metaverse มันสูงขึ้นบ้านที่เราต้องการอาจจะเป็นเพียงแค่รูหนูก็ได้นะครับ นะ
หรือนั่นสินะนั่นคือในอนาคตนะแล้วอย่างนึงถ้าย้อนกลับมานี่คือพูดถึงเรื่องบ้านในช่วงโควิดก็ได้คุยกับผู้ประกอบการนะเขาบอกว่าโอ้พวกบ้านที่ขายดีมากนะสมัยก่อนเวลาซื้อบ้านเนี่ยเขาอยากได้ห้องใหญ่ๆครอบครัวรวมตัวกันได้ตอนนี้บ้านที่ขายดีคือบ้านที่กั้นห้องย่อยๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์
ใช่ อืม อืม อืม
เวลาลูกต้องเรียนออนไลน์ต้องมีห้องส่วนตัวให้ลูกครบทุกคน
ครับ อา ครับ ครับผม
อย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบเออมันก็เป็นเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นเนอะแต่ว่าเทรนด์นี้มันจะอยู่ยาวแค่ไหน
อืม ใช่
อันนี้ก็น่าน่าสนใจเหมือนกันว่า โอเคเอ่อไอ้พวกสิ่งต่างๆที่เราเห็นว่าเกิดขึ้นแล้วเรามีการตื่นตัวไปกับมันปรับพฤติกรรมแต่หลายอย่างพฤติกรรมที่ปรับไปเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่มันเกิดผลระยะยาว อย่าง real estate อย่างเงี้ยตัดสินใจซื้อบ้านวันนี้อยากได้ห้องย่อยผ่านไปสองปีโควิดไม่อยู่ละ
อืม ครับ
แบบว่าเอ้ยจริงๆอยากได้บ้านยังอยากได้ห้องใหญ่มากกว่า
อืม
ไม่ได้อยากได้ห้องย่อยให้คนต่างไปหลบตัวกันในมุม
ครับผม
นี่ก็เป็นเป็นเป็นความน่าสนใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะว่าหลายๆอย่างที่เรากำลังปรับตัวทุกวันนี้ไปเนี่ยมันเป็นการปรับตัวที่มันจะเกิดภาพแค่ปีสองปีข้างหน้าแล้วมัน revert กลับไปใหม่หรือจะเป็น fundamental shift เลยกันแน่นะครับ
อืม อืมประเด็นนี้พูดยากครับ <laughs> ผมก็ไม่มีคำตอบเนอะผมว่าก็ยังคงไม่มีใครมีคำตอบเนอะก็เลยเป็นที่มาเหมือนกันที่จะสังเกตเห็นนะครับว่าทั้งสิบเทรนด์ที่วันนี้เรามาพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นเทรนด์ของทาง
นั่นสิ ครับ
นักวิเคราะห์นะครับหรือว่านักกลยุทธ์ท่านหนึ่งนะครับ
ใช่
ซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่ามันก็จะมีบางคนที่อาจจะเห็นแย้งแล้วก็นำเสนอเทรนด์ในอีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมาได้เช่นกันนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่านะครับสิ่งที่วันนี้เราสองคนนะครับนำมาเสนอนะครับก็น่าจะเป็นเทรนด์ที่ ที่ที่มีความเป็นไปได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ เรายังเหลือเวลานิดนึงอาจารย์มีอะไรอยากฝากให้กับท่านผู้ฟังไหมครับสำหรับส่วนตัวเราเองแล้วกันเทรนด์หนึ่งอย่างที่เราคิดว่าน่าสนใจสำหรับปีในปีนี้ที่เรายังไม่ได้พูดถึงในนี้
ครับผม อืม
มีอะไรที่โผล่ขึ้นมาในใจบ้าง
อืม อ่านะครับถ้าเกิดสำหรับผมนะครับเทรนด์ที่ คาดว่าจะเห็นเนอะในปีนี้นะครับก็น่าจะคาดหวังอยากจะเห็นเรา
ครับ
เอ่อเห็นอยู่ร่วมกับโควิดอย่างมองว่ามันเป็นโรค โรคประจำถิ่นนะนะครับโรคประจำฤดูกาลนะครับแล้วเราก็จะเลิกกลัวโควิดกันแล้วก็
ครับ
ประเทศก็กลับมาค่อยๆเติบโตนะครับด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรื่องของการลงทุนต่างๆอันนี้ก็คิดว่าผมคิดว่าไม่ช้าก็เร็วยังไงมันต้องเกิดโรคใบนั้น
ครับ
<laughs> นะครับนะคิดว่าน่าจะครึ่งหลังของปีนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นเนาะ นะครับ
โอเคครับส่วนทางผมก็คงฝากไว้นะว่าเดี๋ยวเอ่อเรื่องยังไงเรื่อง
อืม
Green นะครับที่เราพูดถึง Greenflation เมื่อเกิด Inflation ขึ้นเนี้ยแต่จริงๆแล้วมองกลับกันเนี่ยเรื่อง Green Transformation เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วล่ะนะครับถูกเร่งด้วยโควิดแต่มาอยู่ใน agenda ของเราทุกคนละนะครับไม่ว่าจะอยู่ในภาคส่วนไหนนะครับอยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่เกี่ยวข้องโดยตรงก็ตามหรือแม้กระทั่งอยู่เกี่ยวข้องกับการเงินก็ตาม ซึ่งก็ขอเกริ่นไปเลยนะครับว่าปีนี้เราจะมีการจัดสัมมนานะครับของตัวคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีกันห้าภาคเราจะมานำเสนอเทรนด์แต่ละอย่างที่เราคิดว่าสำคัญสำหรับ
อืม
สำหรับคนในแวดวงธุรกิจ
ครับ
ของภาคการเงินครับเราจะพูดถึงเรื่องบทบาทนะครับของวงการการเงินกับเรื่อง Green กับ Sustainability
อืม
ทั้งนั้นนะครับเรามองแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวเรามา ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าสามารถเข้าร่วมฟังนะครับงานสัมมนานี้ได้ยังไง
ครับผม อืมได้ครับ
โอเคครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวในครั้งหน้านะครับเรามีเรื่องน่าสนใจ
งั้นสำหรับวันนี้ ครับ
นะครับทางด้านการเงินใหม่ๆนะครับจะมาอธิบายทุกท่านได้เข้าใจนะครับจริงๆ ก็เนื่องจากว่าวันนี้เนาะเราจบลงด้วย ประเด็นของ Metaverse จริงๆครั้งหน้าก็อยากจะพูดคุย Metaverse ให้มันมากขึ้นเหมือนกันนะครับ นะ
อ่าโอเคได้เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวครั้งหน้านะครับอาจารย์รุ่งเกียรติสัญญาไว้แล้ว Metaverse งั้นเราจัดให้ครับ
โอเค
Metaverse ครับ
ครับอืม
โอเคครับงั้นวันนี้เราขอตัวกันไปก่อนครับ
โอเคครับ ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีส วัสดีครับ